ใครวะเนี่ย
ผมมาส่งน้ำแข็งครับ
ไหนน้ำแข็ง
พี่อยากกินเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษด้วยพี่ชาย ไม่รู้จักตีน้อยซะแล้ว
เฮีย
นายมาได้ไงเนี่ย
เอาไว้ฉันเขียนรายงานให้
เร็วเร็ว
ไป
โอ๊ยนายไหวไหมเนี่ย
ระวังตัวด้วยนะ
ระวังนะ ค่อยๆค่อย
เร็ว
ทำไม
เร็วหน่อยนะตีน้อย เสียงปืน ไปเร็ว เกิดอะไรขึ้น
พวกมันหนีไปแล้วครับ
ไปจับมันมาให้ได้
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเดี๋ยว รอคนสำคัญก่อน
ฮะ
พี่ตา
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
สัญญาด้วยใจ
BUGABOOINTER